อยากให้ชงโซดาหนึ่งแก้วได้ไหมอ่ะ
อยากผสมโซดาใช่ไหม
เออมันจะสุดปรี๊ดมันจะจี๊ดจ๊าดโอ้
หนึ่งขวด เปิดขวดมาเลย
มันจะตื่นใช่อยากจะตื่น เพราะตอนนี้แค่ห้าโมงครึ่งเองอ่ะ
เออ
เคยนะพี่
ไม่เยอะ
ไอ้ที่เติม
เราไปเรื่อยๆไม่
อืม
เยอะๆอ่ะ
ต้องเร่ง
ไม่หลับ
ไม่ไม่
เร่งเกิน
อ่ะ
ไม่หลับ
ไม่ล่ะหรอมันตื่นตัว
เคย กินทั้งคืน
นี่มันไหลนะ
งง
กี่โมงนะ
เดี๋ยวตอนนี้ทุ่มห้าแล้ว
วิซีนะจ๊ะ มากับนมผึ้งนะคะ
ไอเราก็มองเป็นห้าโมงครึ่ง
เสริมสร้างภูมิกับ ดูแลเรื่องผิว หนึ่งถุงใหญ่สามสิบซอง
โซดาไป
เท่าไหร่เอ่ย
อ่าโซดามาเป็นโซดาซ่าไม่เท่าไร
สองร้อยสี่สิบเก้าบาทจ้า
พอไปก็เลยยังไงนะ
โอ้โหมันเอาไปซีเรียสเลยเหรอเก่งมากอ่ะเก่งมากที่นึกได้อ่ะ
เออต้องอย่างนั้นเลยอ่ะ เอาปะล่ะเพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
อ่ะ
ช้อนหายไป
ไม่
ใส่มา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจือจางใช่ไหมครับพี่เอฟเติบเกิดทันไหม พี่อาร์ต เฉลียงได้ไหมเฉลียงอ่ะ
ได้หมด
เอ้ย เอาเพลงอะไร
อันนี้นะวิตามินใส่วิตซีโคตรดี
ระเบียงได้ไหมระเบียง
ชลีโอ้ย
บอกเลย เฮ้ยพวกมึงลองยัง
ฮะอะไรครับ
วิตามินเนี่ยใส่เอา
วิซีอ่ะ
ยังไม่ได้ลองครับ
วิตซี
คุณพ่อ
ลองสิสัตว์
ขอลองหน่อยครับ
อุ้ยลองสิแอนิมอล
ขอใส่โซดาได้ไหมครับ
เนี่ยสองอัน
ทำให้มาแก้วมา
กินเรียนแบบ
โซดาโซดาดูน่ากินอ่ะ
ก็เดี๋ยวทำให้ไง
ไม่
ขอบคุณไงครับ
ไม่ใส่ในนั้นเนี่ยในในแก้วเนี่ย
อ๋อใส่ในวิตามิน
อ๋อในนู้นมันมีน้ำชาอยู่อ่ะ
ก็ใช่ไง
ก็นั่นแหละห่างไปน้ำชา
จริงปะเนี่ย
นี่ไง
ใช่
เขาเป็นน้ำชาจริงๆเขาไม่
ไอ้เอาแก้วมา
เนี่ย
นี่น้ำชาไม่น้ำ
ได้เป็น
ก็น้ำชาเหมือนกัน
ชาจริงๆนะ รวมกันได้เหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่นะน้ำชาจริงๆได้เหรอ
ทีเลยไม่ใช่ไม่ใช่
กินน้ำเหี้ยอะไรน้ำชา
เออ
อ่ะไปฮะ
โดนด่า
Don't start
อุ้ย
โอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
มาบอกราคา
มีคนได้สองหนึ่งเก้าครับ
สามสิบซองย่อยค่ะ
ขอทิชชู่หน่อย
มีคูปองเหลือเท่าไหร่
ทิชชูหน่อยค่ะ
สองหนึ่งเก้าทุกคน
ใช่ลูกค้ากดกันเยอะมากตอนนี้นะคะ
หนึ่งถุงใหญ่สามสิบซองนะคะมาพร้อมกับ
มึงลอง
มาแล้วค่ะทิช
นมผึ้ง
จริง
ชูมาแล้วค่ะ
ด้วยนะ
ได้ได้
อร่อยเลยแหละ
จ๊ะ
ทุกคนรีบกดเลย
จริงปกติใส่
สองหนึ่งเก้าจ้าสองหนึ่งเก้า
ไม่พี่อาร์ตเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้ดื่มพี่เป๊ก
จะไม่
เขาดื่มน้ำชาจริง
สดชื่น
อ๋อ
เหมือนน้ำส้มคั้นสดๆเลยนะเพราะว่า
โอ้ยเหี้ยวันนี้สี่ทุ่มก็เสร็จ
ๆนี
ตัวส้มสี่เลือดของเขาอะผ่านการ spray dry ในอุณหภูมิที่ไม่เกิน สี่สิบห้าองศา
แบ่งหน่อยได้ไหมอะมันเยอะไปเอา
เป็น
ได้
วิตามินซีที่ผ่านนวัตกรรมไลโปโซมอลจากอเมริกานะคะ
อ๋อ
มันจะมีตัวห่อหุ้มวิตามินซีเอาไว้เวลาเราทานวิตามินซี
ได้ค่ะ
วิตามินซีถูกปล่อยทีละนิดทีละนิดทำให้วิตามินซีดูถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดซึมได้กับวิตามินซีทั่วไปถึงสี่เท่านะจ๊ะถ้าผ่านนวัตกรรมไลโปโซมอล
เหมือนน้ำแฟนต้าเลย
อืม
นี่เลย
ได้นะพูดได้ครับ
เหมือนจริงแล้วสดชื่นแล้วก็สร้างภูมิคุ้มด้วย
สดชื่น
ใช่กินแล้วสดลื่นเลย
ตดลื่น
สดชื่น
สดชื่น
กินตอนไหนคะ
แล้วแต่มึง
ไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ
ช่วงเช้าจะสดชื่นค่ะ
คือชงดื่มระหว่างมื้อเช้าได้เลยพอเริ่มกินมื้อเช้าอะค่ะทานอาหารไปสองสามคำก็ดื่มได้เลย
ดี
ใช่มันเพิ่มความสดชื่นเนาะ
อันนี้คือนมผึ้งนะคะเป็นราชินีต้านแก่นะคะมี tomato extract อยู่ในนี้ดูแลเรื่องผิวตัวนี้มีสารตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายเราผลิตกลูต้าได้เองด้วย ทำให้ผิวสดใสแล้วก็ช่วยเรื่องการนอน
ใช่ อย่าง ตอนเช้าก่อนที่คุณจะออกไปไปออกกำลังกายอะค่ะ
ซีวิตามินซี
นี่
ก็ตัวนี้ก่อนมันจะเพิ่มความสดชื่นแล้วก็สร้างภูมิคุ้มด้วย
ใช้กดเยอะกดเผื่อเอด้วย
ความหวานมาจากไหนคะ
ความหวานมาจากไหนคะพี่ย่ามาจากส้ม
ส้มสีเลือดจ้ะ
ส้มสีเลือดนี่เป็นไงเธอคงคิดว่าฉันจะพูดว่าย่าหวานจริงๆนะ
ใส่กาแฟดำอร่อยมาก
ใช่
เออ
อเมริกาโน่ orange
ใช่ใส่กาแฟดำอร่อย
อเมริกาโน่ orange
เลิศ แล้วอ้นกินกับโซดาใช่ไหมอุ้ยหมดแล้ว
ตอนนี้อะพี่อาร์ตเอาพี่อาร์ตเพิ่มอีก
นี่ไงใส่กาแฟใช่
พี่อ้นกินหมดแล้วอะ
ใช่ค่ะสูตรเดียว
สุดเดียวใส่นมผึ้งไหม
หมด
หนึ่งซองม
ลองีนมผึ้ง
ต
สิบ
จะอร่อย้
านแก่พี่อาร์ตต้านแก่
กรัมครับ หนึ่งซองจะเป็นอย่างนี้ข้างใน
ลองดู โอ้ยรู้สึกหนุ่มขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวสิ
นะ
เดี๋ยวเซ่
อรุณสวัสดิ์นะเพื่อนเกลอเลยอะ
โอ้โห
อะไรพ่อ
พี่อ้นขโมยน้ำส้มดิฉัน
หนึ่งถุงจะมีสามสิบซองนะครับ
ใช่ค่ะ
ในหนึ่งนั้นจะมีอันนี้สิบกรัม โอนแล้วขอบคุณมากครับ
เหมือนตอนเรียนรอดอเลยปะล่ะความรู้สึกอะ
กาแฟอยู่ในตะกร้าไหมมีคนขอกาแฟอ่ะ
feel like ยุวกชาติเลยเฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้นะจ๊ะกาแฟก็หนึ่งถุงใหญ่สามสิบซองร้อยเก้าสิบห้าบาท แต่ถ้าสองก็สามเจ็ดห้า
ว่าพี่เอาจีสามไอ้อัด ยีรามา
สดชื่นมากพี่ยาสกับโซดานี่คือแบบ heaven มากอะ
อือหือแม่งรถแม่งโคตรเลย
ดีไหมพี่
มันเหมือน
ไม่แต่ไอ
เหมือน
ไอ้นี่ป่ะ
ไอร้อยอา
แฟนต้า
แฟน
พี่เห็นไหม
เลย
ตา
ยางพี่จะพังเอานะ
ที่สุด
ทำไมอ่ะ
เห็นตะปุ่มตะป่ำไหมพี่พี่พี่ใส่เข้าไปเลยเหรอ
ตะกร้ากาแฟมาแล้วนะคะ
ใช่
มันพังไปหมดแล้วไอร้อยอาช่วงขาเข้าอ่ะโอ้โหหนักหน่วงเข้าไปแล้วอ่ะพี่
สิเออเธอจะเอาเท่าไร
นั่นเขาอุตส่าห์ไอ้ปูใหม่
นะรุ่นกี
เดี๋ยว
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ค่ะ
เราคนละลายเปล่า
ไม่เต็มถนนเลยพี่
เหรอ
ทานได้นะคะคุณไทยคอฟฟี่บาย
จะเอาเท่าไร
ไซ
เอา
เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออ
เสียงจีที่ไอ้คันดำพี่แม่ง
เอาเท่าไร
ดังแบบอื้อหือ
หนูปีนใช่ไหม
ดังมากเหมือน จี สาม อาร์ รถแข่งเลยไอ้
เท่าไร
พวกมันบอก
นมผึ้งชงรวมกันไปเลยค่ะวิซีหนึ่งซองนมผึ้งสอง
แล้วพี่ก็ให้หมิงขับพี่ฟังนอกแม่งโคตรดังดังจริง
ช้อน
บอกสิ
แต่ในรถเราไม่รู้มันดัง
วิซีสองนมผึ้งสี่
เอาเท่าไร
ขนาดนั้นนะ
เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร That is true as we as are it's ours before ourselves จะคอยเอาใจให้
ใส่จริงๆไม่น่าจะเกิน
ทางตรงไม่ได้เท่าไหร่
ดอกไม้เป็นเค้ก
สองร้อยกว่า
ร้องเพลงให้ฟังทุกวัน
ว่าน่าจะประสักประมาณหนึ่ง
อยากจะเอาหัวใจให้ไป
ห้า
ก็ชอบใจอยู่เหมือนกัน
หนึ่งไม่เกินหนึ่งเจ็ดอ่ะ ไม่เกินหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่ะ
อ่าฮะ
ถ้าใส่จริงๆเนี่ยแต่ไม่รู้ไม่ได้ลอง
ส่วนฝัน ล้อแย่แหละ บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร
เฮ้ย ผมว่าพี่ต้องต่ำกว่าหนึ่งห้า
เอาเท่าไรไม่อ้วนเอา
แล้วรู้ไหมว่าคุยกันน่ะเขาฟังด้วยนะ
อ๋อไม่เกิน
เรื่องรถอ่ะ
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร
เอาเหรอ
มาติดไมค์คุยเรื่องอื่นกันไม่สนแกอะ
กดตะกร้านะจ๊ะ
อ้ วนเอาไว้ให้ใคร อ้วนไปเพื่ออะไร ฮะ โอ้โห โอ้โหสับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไปไปโอ้โหนักเต้นเรียบด่วนนักเต้นเรียบด่วนเฮ้ย
เป็น
ฮะ โอ้หลุดแฟมอ๋ออยากให้แปดศูนย์มาเต้นอ๋อเลื่อนโต๊ะไอ้มา
อ่า
แล้วแต่ละแต่ละท่าก็แปดศูนย์จริงนะ
เธอจะเอาเท่าไร
ใช่ใช่ อามีเร็วมีเอาเท่าไร
เอาเท่าโทษนะครับพี่
มีม้วนม้วนมือหน่อย
เอาเท่าไร
เฮ้ยเฮ้ย
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร
ฮ่าฮ่า
เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
มีเอานี้ได้อะไรที่มีทำวันนั้นนะมันยังไงนะไอ้ที่อะไรอะวันนั้นอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เธอเอาเท่าไร
ทำไงวะจำไม่
เอา
วัน
ได้อ่ะ
เท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
นั้นอะ โคตรแก่เลยอะ
เอา
เอาเท่าไร เฮ้ย
ใช่
กระโปรงบานขาสั้นกางเกงในค่ะมีสามอย่างเลยสามชิ้นคุณขายอะไรต่อคะ
กาแฟเราค่ะกาแฟ
เออตอนนี้ปวดปัสสาวะมากเลยเพราะว่าอยากดื่มน้ำเขา
ได้ค่ะ
ทั้งสีเลือดทั้งวีซีอะค่ะ
กาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าเลยนะคะ
จ้าใครเป็นพยาบาลมาสอดสายสวนให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่อยากไปห้องน้ำ
เป็นคนรักการรักงานมาก
อ๋อสอดสายสวนเลยพยาบาลโบวี่อยู่หรือเปล่า
อันนี้เราใส่สองซองได้ไหมแม่
ใส่ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบกินเข้มข้นก็
เธอหน้าท้องฉันตึงน้ำสุดกางเกงในแล้วอ่ะ
ไปก่อน
ซองเดียว
ฉันไปได้มา
ได้นะครับ
มันเห็นภาพด้วยไปเถอะ
แต่อย่าลืมเอาไม้ออกนะครับเพราะว่า
ตึงน้ำเราเพื่อน
ตึงน้ำตึงน้ำไปเถอะ
อ่ะ เอาไหมเอากาแฟไหมพี่ มีนะ
ได้หมดอ่ะมาเถอะตอนเนี้ย
กาแฟใช่ไหมคะ
ได้ครับขอบคุณ
อ่าลุย
นี่ค่ะ
ครับพี่ย่าขอบคุณครับ
นี่ครับ
โอ้ได้ได้เอาช้อนปักไว้นะเมื่อกี้กินนะฮาลั่นเลยนะเพราะมันจะทิ่มตาโอ้พี่ย่าเอาออกซะก่อน
<laughs>
เมื่อกี้ได้เอาช้อนปักไว้
ชาร์จก่อนไหมพี่อ้นไม่อยู่ชาร์จไหม
เดี๋ยวตีนะที่มึงเนี่ยไอ้สัส
ว้ายตายแล้ว กินกาแฟดีกว่า
อ๋อนี่
เอ๊ะไหมกาแฟ
เฮ้ยอร่อยนะเว้ยเอ๊ะทำไมไม่กินอ่ะ เอาละ
ไลโป
เหี้ย
ไปกินอะไรเอโกเหรอไม่ได้นะ เอโกโตเลยนะเอ้ยเอ๊ะกินเอโกนี่เผื่อจะสูงขึ้นอีก
กาแฟนะจ๊ะหนึ่งถุงใหญ่สามสิบซองความหวานมาจากแก้วหวานความมันมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะช่วยคุมการเอาของเข้าปากแบบจุกจิกด้วย
นี่
ส่วนวิตามินซีมาพร้อมกับนมผึ้งนะจ๊ะหนึ่งถุงใหญ่สามสิบซอง มากับนมผึ้งเลยนะคะสองร้อย สี่สิบเก้าบาทแต่ว่าตอนนี้ทุกคนกดได้สองร้อยสิบเก้าบาท
เตรียมโยก หืม
อะไร
บางคนคุณพ่อคุณแม่ติดกาแฟนะครับก
ใช่
็
บางทีไปกินน้ำตาลมันไม่ดีไง
ท่านใช่ใช่ใช่ บางคนนี่โอ้โหแม่ผมนี่เป็นนะตื่นเช้ามาถ้าไม่โดนกาแฟ
จริงเหรอสั่น
ใช่แต่พอกินเข้าไปปุ๊บ
อืม
ดีขึ้น นี่
ถ้าไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่แบบกินน้ำตาลกินนมข้นหวานอะไรอย่างเงี้ยเรามีกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ
อืม พี่อะไรครับ
เอ้ยเอาแก้วของเราเป๊กมาหน่อยสิเดี๋ยวเราโยกไปหน่อย
อืม เรามาโยกกันหน่อย
ก็เหลือกี่
body อ๋ออยากได้ body ใช่ไหม
มันไม่ไปกี่แบรนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามีคนอยากได้โลชั่น
เนื้อตุ๋นกินเหรอ
เฮ้ยมีเนื้อตุ๋นด้วยเหรอ
ตุนตุนนะตุนตุน
อ๋อตุ๋นตุ๋นโอ
ตุน
ตุ๋น
เคเฮ้ยแต่
ตุนตุนตุน
ไปแล้ว
บะหมี่มาเฟียนะ
ตุนตุนนะ
แต่บะหมี่มาเฟียนะ
โอ้มันมี
แย่ตุนตุน
ไอสัตว์เมื่อกี้แดกไปซะเต็มเลยเมื่อกี้ไม่
นี่
อ่ะ
อ่าไม่รู้ไง
ไม่แล้วเมื่อกี้เขาไม่บอก
อยาก
ไม่
เออ
ได้ body
ไม่กูรู้ทัน
ก็ยังไม่ได้กินพี่
lotion ใช่ไหมคะโลชั่น
ผมรู้ทัน
ยืนหิว
ตัว
ครับ
อยู่เมื่อกี้
นี้
ผมรู้ทันผมก็เลยรอ
เออ นี่มาแล้วครับ
โลชั่น ตัวนี้นะคะช่วยจัดการกับเลลูไลท์นะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องแบบ
อะไรงงไปหมดแล้วเนี่ยกู
เปลือกส้มแขนต้นขาค่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่สิบเจ็ดหลอดสุดท้ายนะ สิบห้าหลอดแล้วเหรอเหลือสิบห้าหลอดสุดท้ายแล้วอะค่ะตัวนี้ จากสามเก้าศูนย์เหลือสองเก้าเก้านะคะแล้วมีคูปองไหมเหลืออยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สองหกเก้านะจ๊ะตัวนี้นะคะเหลือสิบห้าหลอดสุดท้าย เอ่อตัวนี้ช่วยเรื่องเลลูไลท์นะคะเวลาที่เราไปนวดเนี่ยให้เอ่อช่าง คนนวดอะใช้ตัวนี้แล้วก็รีดรีดรีดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะนวดเองอะอาบน้ำเสร็จนะคะถูไปที่ตัวประมาณสองถึงสามนาทีนวดนวดคลึงๆไปแล้วมันจะมีความอุ่นๆค่ะเข้าไปใต้ผิวนะคะไปจัดการกับเลลูไลท์ของเรานะคะตัวนี้มีน้ำมันมะกอกด้วยมีเป็นเอ่อแอลมอนด์เป็นส่วนผสมด้วยนะคะมันจะเข้าไป
มันมีมาเฟียอีกรอบป่ะเนี่ย มีเนื้อตุ๋นนะ เฮ้ย เพลงหายไปไหนอ่ะ สวัสดีครับ
จัดการ กับเนี่ยแหละเปลือกส้มใครที่แบบว่าผิวไม่เรียบมีความแบบขรุขระเปลือกส้มนะตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆเลยเหลือแค่สิบห้าหลอดสุดท้าย
ได้ ฉันถือไว้หรอก ใช
ห่มดแล้ว
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท
อุ้ยได้ร้อยเก้าสิบห้าหรอ
อ่า
เลิศอ่ะอันนี้คือสองร้อยมิลลิลิตร นะทุกคนสองร้อยมิลลิลิตร คือกลิ่นดีด้วยค่ะทุก
ทาไหม
เราไม่ผลิตแล้วเหรอคะสิบห้าหลอดสุดท้ายนี้
คน
ใจคอใจคอ
จะผลิตเป็นรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวรุ่นให่ม่ออกมา
อ๋อรุ่นใหม รุ่นใหม่
เออ
จะเปลี่ยนกลิ่นนะคะแต่ว่าตัวนี้จะหมดแล้ว
เราจะเพิ่มเราจะเพิ่ม
ตัวนี้จะหมดแล้วค่ะสิบห้าหลอดสุดท้าย
ผู้ประกอบการ
นะคะ
ใช่ คุณเวลาคุณใช้อ่ะเวลามันรู้สึกอุ่นๆคุณอย่าตกใจเพราะเขากำลังทำงานอยู่เขาคือใครเขาก็คือครีมนั่นแหละเรียกครีมว่าเขา
ใช
เนี่ย
่
จะรู้สึกอุ่น
นี่ คุณท็อปคุณท็อปนะคุณท็อปเอาตัวนี้ไปนวดแล้วคุณท็อปก็กินกาแฟแล้วคุณท็อปก็กินพี่เบอร์
ๆคุณท็อป คุณท็อปแอนดรูด้วย
จบ
ญาติคุณหรือเปล่า
สิ่ง
จริงเหรอครับ
สิ่งที่คุณท็อปต้องการอะช่วย
อ๋อเออว่า
ใช่ที่เป็นผิวส้มเป็นเซลลูไลท์ผิวไม่ไม่
เออ
เอลูไลท์เอลูไลท์
เรียบเนียน อลูลุยอ่ะ
อืม
เป็นแบบไม่เรียบเนียนอ่ะคุณเอาตัวเนี้ยแล้วเวลาคุณซื้อแพ็กเกจนวดไว้ใช่ไหมคุณเอาอันเนี้ยไปให้ therapist นวดถูขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็บริเวณผ่านขาหนีบมั่งแล้วก็สะโพกมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วย
เออ ใช่มันจะช่วยดีค่ะแล้วมันจะอุ่นๆอุ่นๆนะคะ
อืม ใช่ บวมเรื้อรังอย่างเงี้ยแบบเบอร์ไม่ลงสักที เข้าใจไหมพี่อาร์ตเวลาเราถอดเกงใน
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไม่อยากไม่ไม่
เข้าใจไหมพี่อาร์ตเวลาเราถอดเกงในออกมาเออ
เฮ้ยทำไม
ตุ๋ยเรื้อรังอ่ะตุ๋ยเรื้อรังอ่ะเออ ขาเบียด
จริงเหรอดูสว่างขึ้นเหรอไม่ด้วยความที่มันมีน้ำมันมะกอกนะคะมันก็จะช่วยดูแลเรื่องผิวให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นด้วยแล้วมันก็จัดการจัดการกับเอลูไลท์
เออ หมามีตอนที่หมามีจีบกับพ่อแรกๆพ่ออ้วนปะ
ไม่ตอนนั้นไม่อ้วนเขาอก
เขาผอมแล้วเหรอ
พร้อม
เขาเขาอกหักมาจากคนอื่น
คนไหนอะอินเสิร์ตภาพสี
ระหว่างนี้ระหว่างนี้ระหว่างนี้เอาเลย
นินทานินทา
จากนั้นยังไงเออมึงเล่าสิ
เขาอะไม่ตอนนั้นเขาน่าจะประมาณแบบมปลาย
พี่เปิ้ลเข้ามา
ปิดเลย
มปลายเข้ามหาลัยหรืออะไรสักอย่างเนี้ยแหละจำไม่ได้
เออ แล้วคราวนี้ยังไงแม่
แล้วก็โดนผู้หญิงทิ้ง
อ๋อแล้วก็มาหาคุณทัน
เขาก็เลยตอนนั้นเขาร้อยกว่าโล
อุ้ย
ไม่ตอนนั้นยังไม่ไม่ไม่มาหาเพราะเราตอนนั้นเจอกันพี่ยี่สิบเจ็ดเขายี่สิบเก้าแล้ว
อ๋อตอนนั้นเขาร้อยกว่าโลแล้วเขาอกหัก
ร้อยกว่าโลสมัยมมปลายแล้วเขาอกหัก
ขาเบียดไหมแม่ว่าขาเบียดไหม
น่าจะเบียด เขาเนี่ยนะต้องการตัวนี้มากเพราะเขาขาเบียดมาก
เขาต้องการตัวนี้วันนั้นน่ะ เจ้าของแบรนด์ไปไหนอะถ้าไปไปไปถูขาเขา
เออต้องถูกขาเขาใช่
เขาไปดูอยู่ปะวะจากนั้นยังไงแม่
เจ้าของแบรนด์ดูแลหมาอยู่คืออันเนี้ยเป็นของเพื่อนพี่อาเพื่อนสนิทแล้วพี่อาใช้แล้วมันดี
ใช่ใช่ ใช่
ก็เลยบอกเอามาในไลฟ์เลยเพราะเราอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะมันเนี่ยมันเริ่มอุ่นละเริ่มอุ่น
ใช่ เห็นพี่ย่าได้ยินแว่วๆเรียกว่าอีโนตอ่ะนะเจ้าของแบรนด์อ่ะพี่ย่าเรียกอีคุณโนตอ๋อคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลแต่ว่าเอ็ดเรียกอีโนตด้วย
อีเปิ้ลอีเปิ้ล
อีโอ๊ตไม่
อีไม่น่าใช่นะ
อีอีโนตอีเปิ้ล
ไม่กล้า จากนั้นคุณพ่อก็คือว่าผอมแล้วมาเจอแม่
ก็ผอมเขาผอมมาหลายปีแล้วเขาก็ผ่านสมรภูมิผู้หญิงมาเยอะแยะมากมาย
กูนี่ตายแล้ว
ผ่านความระทม
ถึงจะมาเจอทม
เกือบจมน้ำตาช้ำมานานเท่าไร
ได้ได้ได้
ทุเดี๋ยวเขาฟังตาคีไม่ต้องเอาเนื้ออย่างเดียวเน้นเนื้อ เน้นเนื้อเพลงไม่เน้นเมโลดี้
โอ้ยเราต้องพยายามเสิร์ฟไว้ได้
จากนั้นก็มาเจอแม่
มาเจอตอนสมัยแบบจะสามสิบกันแล้วค่ะ
หล่อแล้วเลยมาหล่อแล้วเลยมา
ก็อย่างเงี้ย
ก็น่ารักหอมแก้มเนาะเบาๆตอนนั้น
อืม
หอมมาหอมมาหน้าผากท้ายทอยหลังหูต้องมี
มาแล
เลิกเลิก
้วมาแล้ว
โอ้เบบี้เอ้ามองทางโน้นไม่มีอ้อมองทางนี้ไม่เจอ
อ่านี่ชาเออ ไม่ดี
เหลือเจ็ดหลอดเหลือเจ็ดหลอด
วางทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารั
เรียกว่ารัก
กอยากจะพบเจอจริงๆตึงตึงตึงเขาว่ากันมาว่าพ่อตอนนั้นอ้วนมากเลยแล้วพ่อตอนนั้นก็ยังไม่เจอกับคุณทานยาเร อย่าไปบอก
ร้องร้องร้องเพลงไม่เอาคีย์เลย
เหลือเจ็ดหลอดนะเหลือเจ็ดหลอด
ตีจ๋าร้องลาก่อนอยู่แล้ว
ว้ายก็เอาเนื้ออย่างเดียวอยู่แล้ว
เอาเลย
สองร้อยเก้าเก้าเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสองหกเก้าค่ะ
เหลือสองหกเก้าจ้าสองหกเก้านะจ๊ะนี่ดูแลเรื่องเรลูไลท์นะเหลือหกหลอดแล้วค่ะอีกหกหลอด หกหลอดสุดท้าย
ถูกเหรอ
เมื่อไหร่คะถึงจะมาอีก
ใหม่เมื่อไหร่นะอีกรอบ
ดีอะเราก็หูดีแล้วพี่ก็ว่าเรา
อาทิตย์ อาทิตย์กว่าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วอันนี้จะเป็นรุ่น
ซีปะ
อีกห้าหลอดนะคะ
รุ่นรุ่นรุ่นนี้ที่มี
ห้าหลอดนะครับ กดแล้วกดชำระด้วยนะ
น้ำมันมะกอก
หรอ
เล็กสี่หลอดจ้า
ย่าอันนี้ของใครอ่ะ
ชมพี่สิ
นี่ไงอุ้ยทำกับนางกับเปิ้ล
อ๋อ เหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดกูงง
ก็คือเมื่อกี้เมาพ่อว่าว่าตอนที่พ่อจีบพี่ย่าตอนนั้นพ่อร้อยโลหรือ
เอลูไลท์
เฮ้ยไม่ใช่
เปล่า พี่ย่าบอกไม่ใช่แล้ว
อ้าว
ไม่ใช
พี่ย่าเขาก็เขาก็เลยให้ข้อมูลเยอะกว่า
่
นี่ในหนังหวังเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
นั้นอีก ตอนพ่อ
เชื่อใครดีเนี่ย
ตอนพี่เป๊กจีบพี่ย่าพี่เป๊กผอมแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะ
ผอมเลยผอมหนักด้วย
อืม
แล้ว
แล้วพี่ย่าก็นินทาอดีตพ่อด้วยนิดนึงแต่ก็มันไม่ได้อะไรมาก
ว่าว่าที่ตอนนั้นน่ะพี่ ตัวเล็กลงเพราะว่าพี่อกหัก
นะ จากเออสาวเจ้าเออ
สาวเจ้า
สาวเจ้า
อกหัก
yes
อันนั้นมันเด็กแล้วตอนนั้นน่ะ
ก็ม.ปลายไงใช่ไหม เหลืออีกสี่หลอดนะจ๊ะ
อ่าเร็วๆเลยนะเร็วๆเลย
จากการกับเอลูไลท์นะจ๊ะเอลูไลท์เหลืออีกสี่หลอด
ลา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 
สี่ร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้าอีกสามหลอดจ้า
มามีมามีมามีต้องขายแบบแม่ค้าออนไลน์แม่แม่คะแม่แม่คะอย่างเงี้ย
เอาแก้วมาหน่อยแก้วมา
แม่คะแม่แม่คะ
เออแม่แม่คะอันนี้งานอันนี้
อืม
แม่แม่คะ
งานไทยเลย
อ่ะแก้วข้าวแก้วข้าว
อันนี้งานไทยเลยนะคะแม่แม่คะ
แก้วข้าวหน่อยลุยเลย
อีกสามหลอดเท่านั้นค่ะแม่แม่
อีกสามหลอดเท่านั้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวต่อแก้วนะจ๊ะ
แม่สามหลอดไม่น่ายากสำหรับคนที่ดูอยู่สามพันเจ็ดสามพันแปดร้อยคนเนาะแม่เนาะจ้ะ
จัดการกับเอลูไลท์นะจ๊ะเอลูไลท์นวดไปเลยนวดไปเลยบำรุงผิวด้วย
ใช่ ใช่
มีความแบบ บำรุงสุดๆเพราะว่ามีน้ำมันมะกอกอยู่ในนี้มีแอลมอนด์อยู่ในนี้นะจ๊ะทุกคน
ตอนทาไปจะอุ่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าครีมกำลังทำงานอยู่
ใช่ตอนนี้อุ่นละตอนนี้แขนอุ่นกำลังจัดการกับเอลูไลท์ตรงนี้ละ
ใช่ค่ะ
อาบน้ำเสร็จนวดไปเลยค่ะสองถึงสามนาที
สามหลอดจบ สามหลอดว่ะสามหลอดจบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเรียบ
ขอโทษ
พูดไม่ออก
สามหลอดจบเลยไม่รบกวนนาน
เก็บเลยลูก
สามหลอดจบเลยหลังจากนี้ต่อจากไลฟ์ต่อไปไม่มีอีกแล้ว
บอกบอกแป๊บนึง
เพราะเขาจะปรับปรุง
รุ่นนี้หมดแล้วจ้ะรุ่นนี้หมดแล้ว
ใครใครรอแบบว่าพ่อมาขายของขายแก้วต้อง
รอพ่อแป๊บหนึ่งสามหลอด
สามหลอดสุดท้ายนะจ๊
สามหลอดเลยสามห
สุดท้าย
ะสามหลอดสุดท้ายจ้ะจาก
ลอดเลย
โอนมายังโอนมายัง
การไปเอลูไลท์เอลูไลท์เอลูไลท์
สั่งแล้วโอนด้วยนะครับ
สองเก้าเก้าเหลือสองหกเก้าจ้า
อ่า ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
เปล่า ยังจำได้ไหม
ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
ไปไหนเด็กๆไปไหนหมดแพรแพร
ร้องจบแล้วดนตรีก็ไม่มา
มารับของลูก
ตึงตึงตึงยังจำได้ไหม
จำได้หรือเปล่า
จำได้หรือเปล่า ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
จำได้หรือเปล่า
เหลืออีกหนึ่งหลอด
หนึ่งหลอดเฮ้ย
เอาเลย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 
หนึ่งหลอด
มันจะไป
เลยเลย
สุดท้าย
ยากอะไรอีกหนึ่งหลอด
หนึ่งหลอดสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีไปจัดการกับเอลูไลท์ของเรานะ
กดเลยกดเลย
ใช
คะเอลูไลท์เอลูไลท์เอลูไลท์
่ ผิวส้มอ่ะผิวส้มตรงข้างขาคุณมองอยู่ได้เหรอตอนคุณถอดเกงในอ่ะไม่ได้ผิวส้มอ่ะ
รีดไปเลยค่ะรีดไปเลยค่ะ
คุณจะเมาแค่ตัวเองหรือคุณจะให้คนอื่นเมาคุณดูให้คุณคิดดู อีกหลอดเดียว
ดูแลเรื่องผิว หมดละจ้า
คุณธัญนีสั่ง้ข้าวให้
หมดแล ว
เก็บจ้า
ลุงเอแล้วจ้าคุณธัญ
กด
เก็บจ้
นีน่ารักอ่ะ
แล้ว หมดแล้วโอนด้วยนะจ๊ะ
า แก้วมาแล้วจ้าใครอยากได้แก้ว
ลุงเอกินข้าวมันไก่แล้วจ้ะ อ่ะพ่อ
ชูวับชูวับ
อ่ะ
เอ้า
ชูวับชูวับ
ไหนน่ะ
ชา
ชูวับชูวับ
โอ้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 ชูวับชูวับ
เจี๊ยบ มะขามพี่กวางรอแป๊บหนึ่งมีค่ะมะขามเออใช่เดี๋ยวไปเอาถุง
ชูวับชูวับ
เออ
มะขามก่อน
ชูวับชูวับ
มาขามมา
โว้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 ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มี
ว้าว ฉันรักเธอ
จันดี
ใครมาเทียบ
เอามะขาม
เทียบรัก
เทียบรักเรา
ลูกมะขาม
เรา
แล้วเป็นรับรอง
จ๋า
สองใจคงเป็นไปไม่
ซุปเยื่อตีน
ไม่ได้
ได้
พี่ดีน
เออ
พี่ขอซอง
ให้รักเธอมัน
บักแป๊ก บักแป๊ก
ฉันนี่ไง
ขอเครื่องค่ะกินอะไรเผ็ด
อยู่ใกล้เธอ
อะไรใช่ไหมตุ๋ยตุ๋ย
แซ่บแซ่บ
นี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตทันทีอยู่ดวงใจ
ซ่อมมาดิ ไปขายมะขามก่อน
เราจะมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือหยดหนึ่งที่ฉันจะรัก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 ชูวับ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 โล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 ชูวับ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 โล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 
นี่จ่ายใช้ไม่เป็น แม่เป็นทอมแม่เป็นทอม เอามาขับรถอะไรหนูเอาเปรี้ยวจีนไหม
จัดมาเลยจัดมาเลย
ไม่หนูขายกระบอกก่อนสิให้พ่อขายกระบอกก่อน
ใส่ยังโอเค นี่
ดีไหมนี่ไง
แก้วจะหมดแล้วนะ
พี่แอนวอร์ดจากคุณไวท์โรสค่ะ
ด่วนๆเลย ขอบคุณครับซื้อไปฝากน้องๆปีใหม่ นี่
แม่อ้นเพชรบูรณ์หนาวไหมหนาวแล้วค่ะสิบสององศาค่ะ
น่ารัก มีครบทุกสีเลยอันใหญ่ก็มี
น้ำหนาวนะไม่ใช่ตัวข้างล่างนะ
นี่อันนี้เอาไว้ใส่ไปฟิตเนสตอนเช้านี่ถือไปนี่นี่อิ่มเลยอิ่มเลย อิ่มเลยนะอืมอย่างนี้อย่างนี้ มีหลายสีนะครับลองดูในตะกร้านะแก้วสวยมากกดเลยครับ
มะขามอร่อยมาก
สวยมากช่วงปีใหม่
เปรี้ยว
ซื้อเลยจริงๆอ่ะ
หล่อนขายให้มันแรงๆกว่านี้ได้ไหมหล่อนขายเบาๆกระซิบอยู่นั่นแหละ
ฮะ อะไรนะ กลัวคนอื่นเขาจะว่าเอา
เพิ่มพลังสิ
<laughs> ซื้อนะซื้อไอ้หนูซื้อนะลูกเออนี่
เออ
ซื้อให้แฟน
บ่นเฮียอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
อืม มองมองงาม
ซื้อให้แฟนโอเคไหมเออนี่อย่างนี้ ซื้อให้แฟนซื้อไปเลยนี่ นี่
ซื้อให้แฟนของแฟนก็ได้
ได้เซอร์ไพรส์ดูแลเขาให้หมดเลยไหนๆจะไอ้นั่นแล้วก็อืมถ้ามีแฟนก็ซื้อให้แฟนของแฟนด้วยซื้อสองอันคู่อย่างนี้ใหญ่ดี
ขายดีมากนะรุ่นกลางหมดแล้วว่าตอนนี้
หมดแล้วหมดแล้วก็จะเหลืออยู่สองรุ่นนี้แหละ
ฮะ
สามใบสุดท้ายคือสีขาวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ มีสีเขียว
สีเขียวสีนี้ที่พี่เป๊กถืออยู่ลายนี้เลยเนาะ ลายนี้แล้วก็มีลายแบบคนละเป๊กแบบนี้อยู่บนแก้วนี้นะครับเหลือกี่ใบนะสี่ใบ